เพราะฉะนั้นใครเป็นพระอรหันต์ได้สิสาธุด้วยแต่ไม่เกี่ยวกับเรา จริงไหม ไปเห็นคนอื่นเป็นพระอรหันต์ไม่สำคัญเท่าเราฝึกตนเป็นพระอรหันต์ทุกคนก็ฝึกได้หมดแหละจริงไหมที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นะโอ้ยไม่มีวาสนาอันนั้นกิเลสหลอกมึง มึงรู้ได้ไงว่ามึงไม่มีวาสนา ฮะ จริงไหมอ่ะ มันต้องมีสิมึงเกิดมาเป็นคนอ่ะพวกมึงดีกว่ากูอีก จริงไหมเกิดมากูไม่มีดีเลยเห็นไหม จริงไหม กูว่าพวกมึงน่ะดีกว่ากูเยอะแยะเลยกูไม่มีเหมือนพวกมึงอ่ะจริงไหม เกิดมากูก็เป็นคนยากจนยากไร้เรียนหนังสือกูยังไม่ได้เรียนเลยหรือเป็นความโชคดีมั้งที่กูไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> จริงไหม ฮะ เห็นไหม ถ้ามึงมัวเหยียบย่ำตัวเองทำลายตัวเองน้อยใจอยู่งั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเกิดมาใช้กรรมอย่างเงี้ยใช่เกิดมาเพราะกรรมแต่ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรม เกิดมาเพื่อพัฒนากรรมให้พ้นออกจากกรรมให้ได้ มันถึงเป็นคนมีปราชญ์มันถึงคนมีปัญญา ฮะ ถ้ารู้ว่ามีพระอรหันต์โอ้มันมีจริงๆแล้วก็รีบทำเอาสิ ฮะ ไม่มี